ใครคิดว่าเราไปเปิดสาขาฮานอยเวียดนามไม่ใช่นะครับ อันนั้นก๊อปปี้หมูดำหันตามใจปรารถนาฟรีไปแถมให้ไป มัสมั่นขาแกะหนึ่งถังอย่างนี้ หมูดำหันแบรนด์เนมอย่างนี้เก้ารสชาติเอาไปสองขาเห็นแล้วก็อยาก อุ้ยร้อนควันขึ้นนะ อือหือ ไม่น่ารีบเลย ร้อนโปรโมชั่นมาอีกแล้ว หมูดำหัน ตามใจปรารถนานะครับ เซตนี้เนี่ย สามพันห้าร้อย บาท กล่องพรีเมียมนะครับ ฟรีไปเลย ให้ไปเลย มัสมั่นขาแกะซูวีจากนิวซีแลนด์ โอ้โหนำเข้าจากนิวซีแลนด์ แต่มาทำมัสมั่นที่ประเทศไทยนะครับ โอ้ พร้อมนี่นะฮะ ถังอุ่นอร่อยแบบนี้สามารถเข้าไมโครเวฟได้ ก่อนอื่นมาดูหมูหันกันก่อน หมูดำนะฮะ ที่ใช้อยู่เนี่ย สามพันห้าร้อย บาท นี่วิธีแกะแบบนี้นะครับ รีวิวแกะให้เลย ก็นี่เลยเป็นคอนโดอย่างนี้ โอ้โห แบบนี้เลยต้องบอกก่อนนะ ของแท้ต้องแบบนี้ เพราะตอนนี้ใครคิดว่าเราไปเปิดสาขาฮานอยเวียดนามไม่ใช่นะครับ อันนั้นก๊อปปี้นั่นน่ะก๊อปปี้เลย คือเขาเลียนแบบเราแบบจากกล่องแบบเดิมอ่ะที่เป็นรุ่นสีน้ำเงินนะครับ คงคุ้นเคยกันตั้งแต่ยุคแรก แล้วก็เขาไปเลียนแบบเป็นกล่องสีเขียว เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีแดงมั่ง ดูซิมึงยังเลียนแบบกูอีกไหม ไม่ใช่สาขาแล้วนะครับ อันนั้นก๊อปปี้ที่เวียดนาม <laughs> ไม่เป็นไรของดีก็ถึงก๊อป ถ้าของไม่ดีใครจะก๊อปถูกป่ะ เออ เอ้า เปิดให้ดูกันก่อน นี่วิธีการแกะกล่องหมูดำหันตามใจปรารถนานี่อย่างนี้เลยนี่ง่าย ๆนะครับ มีหมูหันอย่างนี้ เดี๋ยวจะบอกให้วิธีที่เราใช้เนี่ยไม่ต้องมีจานแกะอย่างนี้นะ เปิดง่ายๆอย่างนี้นี่แบะไปเลย แบบนี้ก็ได้แล้วเป็นถาดไปในตัวนะครับ ส่วนในกล่องนี้คอนโดชั้นสองอ่าต้องเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนี่ในนี้ก็จะมีมีอุปกรณ์ให้นะครับ มีจานมีถุงมือ มีนี่ขนมปังนะครับ มันฝรั่งมีช้อนมีส้อมมีกระดาษ มีส้มมีสลัด มีนี่ด้วยอ้าว เครื่องไม้เครื่องมือในการกินน้ำจิ้มนะครับ ต่างๆน้ำสลัดก็มีครบนี่กรรไกร อย่างดีมีให้เหมือนเดิมแล้วก็วิธีเก็บถ้ากินไม่หมดนะวิธีเอาไปอุ่นด้วย เก็บยังไงกินตรงไหนก่อนกินส่วนนี้ก่อนกินส่วนนั้นก่อนอ่านดู แล้วเข้าใจแล้วกินตามก็จะดี แต่ถ้าไม่ไหวซัดเลย ไม่ต้องรออ้าวผมจะทำให้ดูเริ่มจากส่วนแรกที่แนะนำให้กินนะครับ คือส่วนตรงนี้ส่วน A แล้วกันนะ ความที่เป็นหมูดำหันเนี่ยนะครับ เนื้อเนี่ยเขาจะต้องนุ่มหนังเนี่ยด้วยความที่เป็นลูกผสมของหมูป่านะครับ จะต้องเป็นเกล็ดเม็ดละเอียดยิบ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 อย่างนี้โอ้โหอย่างกับนกกระจิบกระจอกแหมพูดซะส่วนนี้นะครับ เป็นส่วนแรกที่แนะนำให้กินก่อนทำไมนั่นเหรอนี่ไง ไขมันน้อยเนี่ยนี่ไงโอ้โหดูเด็แล้วก็หนังเป็นเกล็ดสวยๆนะฮะไขมันน้อยเนื้อนุ่มและฉ่ำด้วยอือหือ ขอลองสักหน่อยก่อน <laughs> เห็นแล้วก็อยาก อืมอือหือ อร่อย หืมหมูหันกับหมูกรอบต่างกันนะครับหมูกรอบจะใช้หมูใหญ่หนังจะหนาเนื้อจะหนามันก็จะหนาขึ้นไอหมูหันเนี่ยต้องถามว่าคือสุดยอดของบรรดาหมูหันแบบหมูดำอย่างนี้เลยนะครับ อือหือ ลองหมักซอสนะฮะหมักอบนะครับแล้วก็ไปเป่าให้แห้งก่อนที่จะมาทำหมูหันอย่างนี้เนี่ยต้องใช้เวลาถึงสองวันในการเตรียมสี่สิบแปดชั่วโมงเวลาเอามาย่างหันอย่างนี้ใช้เวลาไม่นานสิบห้านาทีก็ได้กินแล้วอือหือ นี่คือส่วนที่หนึ่ง อือหือ ถ้าใครเคยกินแล้วผมเชื่อว่าจะต้อง เข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคืออะไรนี่คือส่วนที่สองที่แนะนำ ส่วนที่อยู่ ข้างหลังของ คอนั่นเองคอหมูอยู่เนี่ยนี่ข้างหลัง ส่วนที่สองตรงนี้ ต้องบอกว่า มีความ หนาขึ้นของหนังนะครับไขมันก็จะมากขึ้นตามไปด้วยแล้วก็ตามด้วยเนื้อที่ยังนุ่มอยู่เหมือนเดิมอันเนี้ยแนะนำให้จิ้มกับ ซอสส้มยูสุนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยในการตัดเลี่ยนนะครับได้ดีทีเดียวอ้าว นี่ยังร้อนอยู่เลยโอ้ โอ้ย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 อืม อืม อือหือส่วนที่สามข้ามมานี่ฮะตรงสะโพกนิดหน่อยนึง สะโพกเนี่ยมีดียังไง แนะนำให้กินคู่กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเพราะว่าอะไรส่วนเนี้ยแทบจะไม่มีมันเลยจะเป็นหนังกับเนื้อเลยอยากกินแซ่บๆหน่อยอือหือพูดถึงนะเอาไปกินกับส้มตำก็น่าจะดีเนี่ย ซีฟู้ดนี่ข้นคักเลยนะเนี่ยป้ายขึ้นมานี้ป้ายขึ้นมานี้โอ้โห อืม อืม อือหือ แซ่บหน่อยอือหือออกเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆอือหือได้รสชาติสุดท้ายส่วนที่สี่ที่จะแนะนำ แถวแถวหัวเนี่ยแถวแถวหัวเนี่ยแถวแถวแก้มมันเนี่ยโอ้ยไขมันก็จะแบบนุ่มๆนะส่วนแก้มมันเนี่ย ไขมันเยอะ แต่นุ่มอันเนี้ยอยากให้กินแบบ แบบ original กินแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกก็จิ้มนี่ฮะ ซีอิ๊วดำหวาน อย่างนี้อือหือ โอ้ยดูสิดูดิดูดิ อือหือ คลาสสิกเนี่ย เดี๋ยวพาเข้าไปดูในครัวกันหน่อยเขาย่างหมูหันหมูกันยังไงไป อ่ะผมจับอุณหภูมิให้ดูเลยนะครับในครัวหันเราตอนนี้เนี่ยนี่นี่หน้าเตานี่เขาโอ้โหนี่นี่ตัววัดอุณหภูมินี่อยู่ตรงนี้นะนี่ก็สามสิบสามองศาเดี๋ยวว่าโอ้โหถ้ายิ่งจ่อเข้าไปใกล้ๆนี่ร้อนมากเลยนะยิ่งจ่อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือผมละลายนี่ล่อไปสามสิบห้าองศาแล้วนะฮะครัวหันนี่ถือว่าเป็นครัวที่ร้อนที่สุดในร้านตามใจปรารถนาเลยนะหันกลับมาที่ระบบทำลมเย็นของไฮโดรวินโอ้ นี่เลยนี่เลยเอานี่เลยเอาตั้งแต่ต้นต้นท่อเลยเนี่ยนี่อันนี้คือหัวหัวแรกเลยนะฮะเกล็ดหัวแรกเลยที่ลมออกมาเนี่ยปาเข้าไปอันนี้คือเบอร์สิบนะฮะเบอร์สิบก็อยู่ที่นี่เลยอุณหภูมิเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะ ยี่สิบแปด จุดสี่ ละนะ ความเร็วลมสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ้าวลองไปที่เบอร์แรงสุดสิเพราะว่าพัดลม อี แวป ของเราไฮโดรวินรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแบบลูกเต๋านะครับตัวเครื่องจะอยู่ด้านนอกตัวท่อลมเนี่ยส่งลมเนี่ยอยู่ด้านในนะครับเรามีสิบสองเบอร์อ้าวไปเบอร์ที่สิบสองกันเลยแรงสุดๆไปเลย นี่ อุณหภูมิยังอยู่ที่ยี่สิบแปดองศาแต่แรงลมนะครับอันนี้คือหัวลมจ่ายอันนี้คืออันอันแรกเลยเนี่ย ไปนู่นเลยฮะสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปถึงเกือบสี่สิบสองละสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองโอ้ สี่สิบสองแล้วว้าว โอ้ หมุนติ้วเลยนะครับอุณหภูมิก็ยี่สิบแปดองศานะอ่าเบอร์หกนี่ก็นี่ฮะเบอร์หกให้เห็นเลยนี่คือครึ่งเดียวพอก็ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะแล้วก็อุณหภูมิคงที่นะฮะยี่สิบแปดองศาอ่ะไปที่เบาที่สุดซิลองเบอร์หนึ่งซิเบอร์หนึ่งโอ้ อุณหภูมิก็คงที่นะประมาณยี่สิบแปดองศาแหละแต่ว่าแรงลมก็ลดลงมาหน่อยนี่เบอร์หนึ่งที่เบอร์เบาที่สุดนะสิบห้า สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โห ไฮโดรวินนะเย็นมาจากอะไร เย็นมาจากแผง cooling pad นะครับเอาอากาศร้อนดูดเข้ามาผ่านน้ำนะครับโดยแผง cooling pad แล้วทำให้อากาศร้อนเป็นอากาศเย็นและเป่าพ่นออกมานะครับแรงจากอะไรแรงจากมอเตอร์ทองแดงและมีใบพัดที่ใหญ่มากนะครับทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอลูมิเนียมผสมเลยนะครับประหยัดจากอะไร กินไฟเครื่องใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยก็กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับต่อหนึ่งชั่วโมงก็ประมาณการกินไฟอยู่ที่ สี่ จุดสี่ บาทนะครับถ้าวันหนึ่งเราใช้แปดชั่วโมงนะครับก็จะอยู่ที่วันละ สามสิบห้าจุดสอง บาทนะครับถ้าใช้ทั้งหมดสามสิบวันวันละแปดชั่วโมงค่าไฟก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบหก บาทอันนี้คือหน่วยที่เราวัดนี่คือใช้กำลังเต็มที่เลยนะเบอร์สิบสองเลยนะครับแต่ถ้าคุณใช้เบาลงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเบอร์สิบสองมันอาจจะแรงเกินไปบางทีไปพัดหน้าเตานี่โอ้โหลมนี่พัดเอาความร้อนหายไปหมดเลยทำอาหารไม่ได้แต่เราใช้เบอร์ปกติเบอร์หกเนี่ยนะค่าไฟก็จะถูกลงอ๋อ นี่แหละตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับจาก เก้าหมื่นแปดพัน บาทพัดลม อี แวป ระบบทำลมเย็นหนึ่งเครื่องแบบนี้เป็นลูกเต๋าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกำลังไฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์มีท่อลมให้เป็นพลาสติกอย่างนี้ยาวเก้าเมตรแล้วก็มีช่องส่งลมออกมาอย่างนี้ให้สิบชุดเลยรับรองว่าที่เอาไปเนี่ยคุ้มจากปกติ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเหลือแค่ หกหมื่นแปดพัน บาทรีบสั่งเลยนะโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้นะรับรองว่าคุ้มเย็นแรงประหยัดทนทานโอ้เดี๋ยวไปกินขาแกะกันต่อเมื่อกี้ซัดหมูหันไปแล้ว <laughs> อ้าวมาถึงเวลาที่เราจะต้องมาอุ่นมัสมั่นขาแกะกันแล้วนะครับจากนิวซีแลนด์อ้าววิธีการอุ่นนะครับเอาออกจากถังอื้อหือถังนี่ฝาแน่นจริงๆดูวิธีการอุ่นง่ายๆมันมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งเราเอาไปต้มในน้ำร้อนได้เลยนะครับเปิดหม้อเอาน้ำเทใส่ไปลงไปทั้งถุงอย่างนี้นะครับลงไปเลยไปแช่เลยนะครับก็ทิ้งไว้ น้ำเดือดเนี่ยสิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็ฉีกซองมาพร้อมกินแต่วิธีที่สองง่ายกว่าผมแถมไปให้แล้วก็คือถังอุ่นอร่อยแบบนี้วิธีง่ายๆง่ายกว่าด้วยก็คือเข้าไมโครเวฟนั่นเอง ก็คืออย่างนี้เลยฮะฉีกซองเทขาแกะกับน้ำมัสมั่นลงไปน้ำแกงโอ้ อ้าวใส่เข้าไปไม่ต้องปิดฝาห้านาทีปั๊บไม่ต้องทำอะไรเลยรอแดกอย่างเดียวฮะโปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่คุณเห็นคลิปนะครับถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนปีหกแปดนะครับหมูดำหันตามใจปรารถนาแบบกล่องอย่างนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท ฟรีไปแถมให้ไปมัสมั่นขาแกะหนึ่งถังอย่างนี้แต่ถ้าเป็นนี่ฮะสุดยอดพรีเมียมกระเป๋าหมูหันแบรนด์เนมหมูดำหันแบรนด์เนมอย่างนี้เก้ารสชาติ หกพันเก้าร้อย บาทเอาไปสองขาเก็บได้ยาวๆอยากกินเมื่อไหร่อุ่นไมโครเวฟโอ้โหคุ้มมากราคาเท่าเดิมเพิ่มเติมคือมีของแถมตลอดเดือนพฤศจิกายนโอ้คุ้มมะคุ้มสิคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเอาเดี๋ยวเรามากินขาแกะกัน อ้าว ครบเวลาแล้ว ห้า นาทีนะครับ ออกมาอย่างนี้เลย พร้อมกิน พร้อมแดก โอ้โห ร้อนเลย <laughs> คือถังเนี่ย ต้องบอกว่าถังอิ่มอร่อยอย่างนี้เนี่ย สามารถอุ่นเข้าไมโครเวฟได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น food grade นะฮะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อได้สบายๆ อือหือ นี่นะ ออกมาก็ร้อนเลย อุ้ย ร้อนควันขึ้นนะ อือหือ
อืม
ไม่น่ารีบเลย ร้อน อืม อ่า ที่เห็นอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเขาผ่านการซูวีมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเปื่อยจะนุ่ม แล้วก็พร้อมกินพร้อมทาน ไม่ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ เฉพาะ ขาแกะนะ แต่หมูดำหัน ถ้ากินไม่หมดกินเหลือ ดูวิธีการเก็บ มีวิธีเก็บให้ ไม่ ไม่กินต่อได้ไหม รอ รอเย็นก่อน เอาข้าวสวยมาด้วยสิ อืม ต้องกินกับข้าวสวยหน่อย อุ้ยลิ้นพอง อืม
อุ้ย
อ๋อ
ตัวเล็ก
อือหือ อันนี้แถม แถม <laughs>